ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของผู้คนโดยทั่วไป แนวความคิดการนำเทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วย เพื่อทำให้ชีวิตการเรียนของนักเรียนดีขึ้น ย่อมถูกมองว่าส่งผลดีต่อผู้เรียน ลดความเหลื่อมล้ำ ลดช่องว่างการเรียนรู้ แอปพลิเคชันหมวดการศึกษาที่ผลิตขึ้นมาสำหรับ Smartphone มีมากมายให้เลือกใช้ มีทั้งประเภทช่วยเสริมการเข้าใจบทเรียน ช่วยในการจดจำ ฝึกฝนทักษะทางด้านภาษาและอื่นๆ หรือประเภทที่ช่วยจัดการชีวิตประจำวันด้านต่างๆ อย่างเช่นแอปจัดตารางเรียน ตารางสอบ ตารางการอ่านหนังสือ ทำให้ชีวิตการเรียนสะดวกสบายขึ้น แอปจำพวกเครื่องมือ การสแกน การจัดเก็บข้อมูลที่เกี่ยวกับการเรียน นักเรียนที่มี Smartphone สามารถดาวน์โหลดลงมาไว้ในมือถือ ก็สามารถจัดการงานต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ด้วยความทันสมัยและชาญฉลาดของเทคโนโลยี ทำให้หลายประเทศทั่วโลก อยากดึงเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้กับระบบการศึกษาในชั้นเรียน แม้แต่หน่วยงานระดับประเทศอย่างกระทรวงศึกษาธิการของประเทศไทย ยังมีนโยบายที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ซึ่งเป็นนโยบายที่หลายประเทศให้ความสำคัญ สำหรับประเทศไทยนั้นได้มีการพัฒนาระบบเครือข่ายสารสนเทศเพื่อการศึกษา โดยกระทรวงศึกษาธิการ นับตั้งแต่ปี 2539 ซึ่งคาดหวังว่าจะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น แต่การใช้เทคโนโลยีที่มากเกินไป ก็อาจจะส่งผลเสียต่อตัวนักเรียนได้ โดยเฉพาะนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มวัยรุ่น ที่มีความอยากรู้ อยากเห็น และยังไม่รู้จักแยกแยะ หรือแบ่งเวลาที่เหมาะสม ก็มีโอกาสได้รับผลเสียจากเทคโนโลยีได้ การประเมินผลสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล หรือ PISA โดยเว็บไซต์ PISA Thailand เปิดเผยข้อมูลเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2562 โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า โทรศัพท์มือถือ Smartphone เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเรียนของนักเรียนตกต่ำลง โดยเหตุผลน่าจะมาจากเหตุผลทางด้านจิตวิทยาจากสื่อสังคมออนไลน์ และการพักผ่อนไม่เพียงพอ ปัจจัยทางด้านจิตวิทยาคือ ผลกระทบทางด้านจิตวิทยาจากสื่อสังคมออนไลน์ ที่ส่งผลต่อจิตใจจากการรับรู้ข่าวสาร หรือเรื่องราวบนโลกออนไลน์ รวมถึงการหมกมุ่น หรือจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป จนทำให้ขาดสมาธิในการเรียนรู้ ปัจจัยด้านการพักผ่อนไม่เพียงพอ เกิดจากการใช้เทคโนโลยี Smartphone มากจนเกินความจำเป็น อาจเป็นเพราะการแยกแยะหรือแบ่งเวลาไม่ถูกของตัวนักเรียนเอง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ให้ข้อมูลว่า วัยรุ่นควรนอนพักผ่อนอย่างน้อยวันละ 9 ชั่วโมง เพราะการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ จะส่งผลเสียในด้านต่างๆตามมา เช่นร่างกายเจริญเติบโตช้า ไม่มีสมาธิในการเรียน อ่อนเพลีย ทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง ประสิทธิภาพในการจดจำลดลง และส่งผลเสียต่อการเรียนในที่สุด 3 ธันวาคม 2562 กระทรวงศึกษาธิการได้แถลงผลการประเมินพีซ่า 2018 ระบุเด็กไทยคะแนนคณิตวิทย์คงที่ แต่คะแนนการอ่านลดลงอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับงานวิจัยต่างประเทศหลายฉบับ กล่าวถึงความเป็นไปได้ที่เทคโนโลยี Smartphone เป็นปัจจัยทำให้การเรียนรู้ของนักเรียนในกลุ่มวัยรุ่น มีแนวโน้มที่แย่ลง เพราะการอ่านเป็นพื้นฐานการเรียนรู้ การท่องจำ และการทำความเข้าใจในบทเรียน นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของสิ่งยั่วยุต่างๆจากโลกออนไลน์ ที่จะมาหลอกล่อทำให้นักเรียนไขว้เขว เสียสมาธิ จนส่งผลต่อการเรียนในที่สุด ทุกอย่างในโลกนี้ย่อมมีทั้งคุณและโทษ เทคโนโลยีก็เช่นกัน หากผู้เรียนใช้อย่างถูกต้องเหมาะสม ก็จะช่วยทำให้ชีวิตการเรียนจัดการได้ง่ายขึ้น ลดภาระ สามารถบริหารจัดการจัดตารางในชีวิตประจำวันต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลต่อการเรียนที่ดีขึ้นได้ แต่หากใช้มากเกินความจำเป็น หมกมุ่น ขาดสติ หรือผิดวัตถุประสงค์ ก็มีโอกาสที่ผู้เรียนจะได้รับผลเสียจากการใช้เทคโนโลยี และส่งผลต่อการเรียนของผู้เรียนได้